ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านและลูกค้าทุกท่านนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับหน้าไม้ยิงปลาหน้าไม้เชียงรายนะครับ โดยช่างมณเฑียรนะครับวันนี้มี2กระบอกนะครับส่งงาน1กระบอกนะครับ กระบอกแรกนะครับ ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับกระบอกนี้เนาะทำพันท้ายเสร็จแต่ว่ายังไม่ได้ทำรางนะครับตัวนี้มารีวิวให้ พี่น้อง FC และลูกค้าได้รับชมก่อนนะครับตัวนี้นะครับ <coughs> นี่ครับ นี่เป็นประดูนะครับและนี่ไม่มีการตัดลายอะคริลิกนะครับไม่มีการตัดลายไม้เนาะ ตอนนี้ปิดท้ายด้วยสแตนเลสเลยครับ action อย่า เว้านะครับเว้าเนาะช่วงพันท้ายนะครับ <coughs> ครับ จะเป็นทรงมือสอดนะครับ action ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทรงมือสอดนะครับ ทรงมือสอดนะครับ กระบอกนี้ยังว่างนะครับเนาะเป็นมือสอดกระบอกนี้นะครับทำขึ้นมาก็ เสร็จไปเฉพาะพันท้ายนะครับ <coughs> ก็เลยมารีวิวให้ พี่น้องได้รับชมก่อนนะครับตัวนี้แกะลาย checker กระโจมมือนะครับ ปลายก็ยังงอนนิดหน่อยนะครับสำหรับกระบอกนี้เนาะ จะใส่กับรางไม้นะครับ ยังว่างนะครับรางไม้เนาะ รางไม้ธรรมดานะครับไม่ได้ฝังทองเหลืองเนาะรางไม้ร่องไม้นะครับ ครับ ร่องรางนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นประดู่นะครับตัวนี้เนาะประดู่แดงๆนะครับจะเป็นไม้เก่านะครับมันจะมีตำหนิตรงรูนี่นะครับ นิดหน่อยนะครับ นี่เนาะ ตัวนี้จะปิดท้ายสแตนเลสนะครับปัดเงานะครับสแตนเลสปัดเงานะครับ แกะลาย checker นะครับ ตัวนี้พิเศษไปนะครับเนาะ ถ้าทำเสร็จก็ราคาจะอยู่ประมาณ 3,000 นะครับ 3,500 นะครับเนาะ ทรงนี้นะครับ action ตรงนี้จะงอนๆนิดหน่อยนะครับนี่นะครับ สำหรับกระบอกต่อไปนะครับนี่ลูกค้าก็จองไว้แล้วนะครับลูกค้าสั่งพิเศษนะครับ อันนี้ปิดท้ายสแตนเลสนะครับตัดลายด้วยลาย ไอ้กระพี้นะครับกระพี้ของชิงชันนะครับ ตัวนี้เป็นไม้ไอ้ <coughs> ไม้เกล็ดแดงนะครับหรือว่า ภาคกลางอาจจะเรียกว่าไม้ชิงชันนะครับตัวนี้เนาะ ครับแกะลาย checker กระโจมมือนะครับตรงคอแกะลาย checker นะครับจะเป็นทรง กำคอคานเหวี่ยงนะครับตัวนี้เนาะ นี่ครับ ลูกค้าสั่งนะครับไม่เอาแก้มเนาะไม่เอาแก้มทั้งสองฝั่งนะครับ จะเป็นแบบเรียบๆนะครับ นี่เนาะลายสวยนะครับมีตาเยอะมากนะครับตาหมานเนาะ สำหรับไม้เกล็ดแดงกระบอกนี้นะครับดูตาหมานนะครับเยอะมาก รางก็จะเป็นรางไม้เกล็ดแดงกันนะครับแต่จะเป็นไม้เก่าคนละต้นคนละที่นะครับ ตัวรางจะเข้มมากนะครับแดงเข้มมากนะครับ ไม้เกล็ดแดงนะครับ ครับปีก roller 50 เซนนะครับ roller ลูกปืนนะครับ ค้างคาวนอกนะครับเสริมยางได้2เส้นนะครับ ตัวนี้ชักอยู่ที่70นะครับ ชัก70ทิ้งปลายอยู่ที่45นะครับกระบอกนี้เนาะเรียวปลายนะครับ เรียวปลายเล็กๆเลยนะครับสำหรับกระบอกนี้เนาะ นะครับ ค้าสั่งรางไม้นะครับเนาะ รางไม้ธรรมดาไม่ฝังทองเหลืองครับ ลูกค้าเน้น ไม้เกล็ดแดงทั้งลำนะครับเนาะ ก็น่าจะจัดส่งพรุ่งนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับเนาะ สั่งจองมาประมาณเกือบ2 อาทิตย์แล้วนะครับ เพราะว่าผมต้องหาไม้เนาะ เลือกไม้ที่สวยๆถูกใจนะครับสำหรับ ลูกค้า พี่ธนบูรณ์นะครับตัวนี้นะครับไม้ตัวนี้นะครับที่สั่งไว้นะครับอันนี้จะเป็นคู่ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ทำไปก่อนนะครับ พี่ธัญบูรณ์นะครับเนาะ ตัวนี้ให้ลูกค้าไปก่อน1กระบอกนะครับเป็นกำคอข้างเวียนเนาะคานเวียงนะครับเนาะ นี่เป็นแกนล้วนๆเลยนะครับไม้เกล็ดแดงสวยมากนะครับ ลายก็ออกสวยนะครับดูนะครับ มีตาหมานเยอะมากนะครับ เพียวๆนะครับกระบอกนี้เนาะน้ำหนักประมาณ2 โล 2 โล 6 2 โล 7นะครับกระบอกนี้นะครับเน้นเพียวนะ นี่ครับอีกฝั่งหนึ่งนี่เป็นประมาณนี้นะครับ ไกอลูมิเนียมนะครับ ไกเซฟนกนะครับ ครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักมาได้นะครับเบอร์โทรนะครับ0812815459นะครับ ช่างมณเฑียรนะครับ0812815459นะครับจะสั่งเฉพาะ พันท้ายเปล่าๆก็ได้นะครับพันท้ายแล้วก็ผมจะทำสีเคลือบเงาให้แล้วก็ แจ้งสเปคมานะครับจะสเปคใส่กับรางอะไรนะครับผมก็จะทำให้ได้นะครับเฉพาะพันท้ายเนาะ แล้วแต่ไม้นะครับแล้วแต่เนื้อไม้เนาะไม้ชิงชันก็จะแพงขึ้นมานะครับ แล้วก็ถ้าไม้ประดู่ก็จะถูกลงมาอีกนิดนึงนะครับ เฉพาะพันท้ายก็รับทำนะครับพันท้ายเนาะครับ นี่นะครับ action ตัวนี้นะครับถ้าใครสนใจแบบนี้นะสไตล์นี้นะครับ เล็งง่ายมากนะครับเล็งกระชับดีนะครับสำหรับกระบอกนี้เนาะ เวลาประทับกับไหล่นี่จะเดะเลยนะครับพอดีเลยนะครับ ช่วงไหล่นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับยังว่างนะครับกระบอกนี้เนาะสนใจทักมาได้นะครับ ก็ ถ้าทำรางขึ้นมาก็ประกอบเสร็จก็ส่งได้เลยนะครับประมาณวันสองวันส่งได้นะครับกระบอกนี้เนาะ ใครที่ชอบทรงมือสอดนะครับ พิเศษเข้าไปก็จะแกะ ลาย checker กับเจ้ามือนะครับ แกะลายเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับ 0812815459 นะครับ ช่างมณเฑียรนะครับ ติดต่อโดยตรงได้นะครับ ครับ หรือว่าชอบแบบสไตล์กำคอคานเวียงนะครับ หรือว่ากำคอธรรมดานะครับทำได้นะครับ แล้วก็ ไอ้ยกยิงนะครับทรงยกยิงก็ทำนะครับ ยกยิงเนาะ ลูกค้าก็เรียกร้องหลายท่านนะครับ แต่ช่วงนี้ยังไม่ได้ทำขึ้นมานะครับ ก็ทำ ไอ้ชุดกำคอก่อนนะครับ ช่วงนี้เนาะ ครับ ครับ โอเคครับฝากติดตามช่อง YouTube นะครับหน้าไม้เชียงรายนะครับ มีผลงานก็ มานำเสนอให้พี่น้อง FC และลูกค้าได้รับชมเรื่อยๆนะครับ ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ก็มีคลิปดีๆก็จะมานำเสนอเรื่อยๆนะครับครับ สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ